นี่ครับลุงสาม ขึ้นไปไหนเลยครับ
เดี๋ยวข้าจะต้องทำพิธี บังไม่ให้คนเห็นก่อน
อ๋อ แบบว่าปิดป่าใช่ไหมครับ
ตอนที่ข้าจะพามันอยู่
โอเค เดี๋ยวอาจารย์ทำพิธีปิดป่านะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็ก LK นะครับ ทุกคนก็ ผมต้องขออภัยนะครับ ที่ไม่ได้ถ่ายหน้าตัวเองนะ คือกล้องหน้าผมเสีย วันนี้ผมเนี่ยได้อยู่กับลุงสามนะครับ ก็ลุงสามครับ วันนี้พาผมไปทำอะไรนะครับลุงสาม
ข้าว่าจะไปกางไอ้นี่ให้เจ้าหนูนอนหน่อย
อ๋อ
ข้าจะหาสถานที่ให้ที่นอนมันใหม่
ลุงสาม
ข้าคุยกับเจ้าวัดแล้ว เพื่อนของเอ็ง
ครับลุงสาม
เออ ที่นั้นมันกางอันนี้ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้เขาเรียกว่าเต็นท์ครับลุงสาม
ข้าเลยชวนเอ็งมา ข้ากางไม่เป็น
ครับลุงสาม
เอ็งกางเป็นใช่ไหม
ผมพอกางได้อยู่ครับ
เดี๋ยวข้าจะไปหาสถานที่ใหม่
ได้ครับ
เจ้าหนูนั่น
แล้วสถานที่นั้นไม่ปลอดภัยใช่ไหมครับลุงสาม
มันก็ปลอดภัยอยู่ แต่ว่าที่มันไม่เหมาะนี่เอ็งอยู่
ได้ครับลุงสาม เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ไหนครับวันนี้
เดี๋ยวตามข้าขึ้นไปข้างบนเลย
ได้ครับ ก็ลุงสามบอกว่าเดี๋ยวจะต้องหาที่กางเต็นท์ให้เจ้าหนูคนนั้นใหม่นะ ลูกเสือเมฆนะครับ แกก็รู้นะ แกก็สงสาร ลุงสามครับลุงสามรู้จักอาจารย์ศิลป์ไหมครับ
ทานสินเลย
ใช่ครับ
เป็นรุ่นพี่ข้าเองเองรู้จักหรือ
อ๋อเป็นรุ่นพี่อาจารย์เหรอครับ
ใช่แล้ว
อ๋อ
เรียนมาด้วยกันตอนสมัยหนุ่มๆแต่เป็นรุ่นพี่ข้า3 ปี
อ๋อเป็นรุ่นพี่ของ ลุงสามนะครับ
เออแต่ว่าข้าก็ไม่ได้เจอมันนานแล้วนะ
ใช่ครับก็
รุ่นพี่ข้านี่ไง เองเจอหรือ
ใช่ครับอาจารย์ศิลป์ก็อยู่กับผมเมื่อนานเหมือนกันนะครับอาจารย์ แต่อาจารย์ศิลป์ฝากบอกว่าอยากเจอลุงสามเหมือนกัน
อืม เออข้าก็อยากเจอเหมือนกัน สงสัยข้าจะต้องไปเจอหน่อยแล้ว
อาจารย์ศิลป์เนี่ยเป็นรุ่นพี่ของ ลุงสามเลยนะครับ ตอนนี้ ลุงสามก็กำลังที่จะพาผมเนี่ย ไปหาที่ หลบภัยของลูกเสือเมฆนะครับทุกคน นี่นะ เราก็เดินทางขึ้นเขามาเนี่ย ไม่ใช่ใกล้ๆเลยทุกคน กลางป่าเหมือนกันนะครับ ตรงข้างล่างก็เป็นแอ่งน้ำ มีลำธารอยู่
หาที่นี่
ตรงนี้เหรอครับลุงสาม
แล้ว
เฮ้ยทุกคนถึงแล้วนะ นี่ ผมไม่ดูว่า
เอ็งเจอแท้งนี่ไหม
แท้งเนี่ยเหรอครับลุงสาม
อืม
ทุกคน เดี๋ยวผมให้ทุกคนเนี่ยดูแท้งนะครับ มันมีแท้งกลางป่าเลย
เป็นแทงน้ำมันสมัยสงคราม
ฮะ เป็นแท้งน้ำมันสมัยสงครามอ่ะลุงสาม
ใช่แล้ว
แต่นี่บนยอดเขาเลยนะเนี่ยลุงสามดูดิ
ไกลมาก
พื้นที่โล่งนะเนี่ย
เออ
ทุกคนอันนี้เป็นแท้งน้ำมัน ซึ่งนานแล้วนะ อยู่แบบกลางยอดเขาเลย
เอ็งลองดูไหมว่ามีน้ำมันอยู่ไหม
ผมว่าน่าจะไม่มีนะครับลุงสาม
อืม ข้าก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
อ๋อลุงสามปีนขึ้นไปดูเลยนะ มีอะไรไหมครับลุงสาม
ไม่มีอะไรเลยแห้งเลย
อ๋อ
สงสัยทหารน่าจะเอาน้ำมันกลับไปหมดแล้ว
อ๋อครับ
มีน้ำมันอยู่มันราคามันหลายบาทเลยนะ
ใช่ครับลุงสาม นี่ก็เป็นแทงน้ำมันเก่าที่อยู่กลางป่า สมัยที่เขารบกันนะครับ
เรามาค้างที่นี่กันดีกว่า
ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
เออ
เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะเปิดดูเต็นท์ก่อนนะครับว่าเป็นยังไง จะได้ช่วยลุงสามเนี่ยกางเต็นท์
เจ้าวัดบอกว่าเปิดดูนี่ แต่ข้าก็ไม่รู้แล้ว
อื้อหือ โหเต็นท์ใหญ่เหมือนกันนะครับลุงสาม
ข้าไม่เคยเห็นเลย มันคืออะไรเนี่ย
อันนี้คือที่เขาเนี่ยจะบอกครับลุงสามว่าต้องกางยังไงครับ นี่เป็นเต็นท์ใหม่เลยเนี่ย เพื่อนวัดไปซื้อมาเนี่ย โอ้ เพื่อนมาไปซื้อให้น้องเนี่ยคือเต็นท์ใหม่เลยนะทุกคน เดี๋ยวลองกางดูว่าโอ้โหน่าจะนอนได้หลายคนเลยนะ
มันเป็นผ้ายางนี่
ใช่ครับทุกคน ใช่ครับลุงสามแต่มันนอนได้ แบบหลายคนเลยนะครับลุงสาม
ข้าอยากเห็นจริงตอนทำเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง
นี่ครับ แล้วมันมีเหล็กไหมครับลุงสาม
เหล็กอะไรเลย
เจอไม่มีเหล็ก โคตรแย่ อ๋อ มีเหล็กพร้อมอะไรพร้อมเลยนะ
เหล็กอะไรเลย
นี่ครับลุงสาม
นี่ตะปูนี่
ใช่ครับ เป็นที่ตอก ลุงสามรู้จักอาจารย์ศิลป์เนี่ยนานยังครับ
เป็นรุ่นพี่ข้าสมัยตอนเรียน
อ๋อรุ่นพี่สมัย
เรียนวิชาอาคมด้วยกัน กับเจ้ากวงนี่แหละ
เรียนกันหลายคนเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว แต่ข้ากับตะกวง เป็นพี่น้องเป็นเพื่อนร่วมสาบานกัน
อ๋อ โห เหล็กยาวมากแสดงว่าเต็นท์นี่นอนได้หลายคนเลยนะครับลุงสาม
ต้องให้ข้าช่วยอะไรไหม
น่าต้อง
บอกข้าได้นะข้าช่วยจับให้
น่าต้องช่วยนิดหน่อยครับลุงสาม เพราะว่ามันก็ทำยากอยู่นะครับ ช่วงที่กลาง
เดี๋ยวข้าจะลองทำตามเองดู
ได้ครับ จะกางยากหน่อยนะครับลุงสาม ถ้าน้องเจอเนี่ยน้องคงดีใจนะ แบบได้ที่พักใหม่เลย
ถือว่าเป็นบุญของเองด้วย
ใช่ครับ อ๋อกางง่ายอยู่นะลุงสาม เพราะว่าพาดไว้เฉยๆ พาดไว้เฉยๆก็ได้เลยครับลุงสาม มันมีที่ล็อกอยู่ครับ
ล็อกไงเลย
นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ น้องแกเนี่ย โอ้โห สงสารมากเลยนะลุงสามเนาะ แล้วลุงสามมีวิธีจัดการในเสือเมฆไหมครับ
ข้าพอมีอยู่ ข้ากำลังคืนวิชาข้า เสร็จเมื่อไรข้าจะไปจัดการมันทันที ตอนนี้ไม่ต่างจากผีตัวหนึ่งไอ้เสือเมฆ สักป่า
นี่ครับลุงสามมันเป็นแบบนี้ครับ
อืมดูสิ
โอ้ หัวหลังใหญ่เลยนะครับลุงสาม
ว้าวข้าไม่เคยเห็นมาก่อน
นี่ครับ
อืมยอดเลย อืม ข้าพามาไม่ผิดคนจริง
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ โอ้น้องคนชอบเลยครับ
ๆอืม
ให้
เป็นใบนี้มันน่าจะหลายตังค์นะ
ใช่ครับลายบาทครับลุงสามชอบไหมครับ
ข้าว่า สวยดี
ชอบนี่ผมจัดการให้ได้ครับลุงสาม
อืมไม่ต้อง
อันนี้ก็เวลาที่มีลมนะครับค่อยปูครับลุงสาม
อืม
โหพยางนี้กันฝนได้เลยครับ
ไหน
นี่ครับ
อืมมันดีจริง
กันฝนได้เลยครับเนี่ย เออกันฝนได้ครับ
ๆอันนี้เสร็จแล้วเลย
ใช่ครับลุงสาม เรียบร้อยแล้วครับ
อืม ไม้มันอ่อนแบบนี้มันจะไม่หักเลยเวลาเจอลม
อืมน่าจะไม่หักนะลุงสาม นี่ครับอันนี้
อืม ไอ้เจ้าหนูนั่นมาเจอมันคงจะดีใจ
โอ้ผมว่าน้องคงดีใจมากเลย เพราะว่า เจอคนใจดีแบบนี้อย่างลุงสามเนี่ยครับ
อืม
ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับทุกคน ก็ จะประมาณนี้นะ เรียบร้อย เต็นท์คือนอนได้หลายคนเลยนะ น้องแกก็คงจะชอบ เดี๋ยวลุงสามพาน้องขึ้นมาหรือ จะ เอาอย่างไงดีครับ
อืม เดี๋ยวข้าต้องลงไปตามตัวน้องมันมาก่อน
อ๋อครับ
หนูนั่น ให้มันมานอนที่ไหน ที่นี่
ถือว่าเต็นท์นี้ใหญ่เลยนะ ก็จำง่ายด้วยนะทุกคน เพราะว่าแท้งน้ำมันนะครับ อยู่ตรงนี้เวลาขึ้นมาเนี่ย จะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ
เดี๋ยวข้าจะต้องทำพิธี ไม่ให้แม่คนเห็นก่อน
อ๋อแบบว่าปิดป่าใช่ไหมครับ
ตอนที่ข้าจะพามันอยู่
โอเค เดี๋ยวอาจารย์ทำพิธีปิดป่านะ เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็ ลุงสามก็จะปิดป่าทั้งหมดนี่นะ ให้ใครเนี่ย เดินผ่านเดินมาแล้วก็มองไม่เห็นนะครับ
เรียบร้อย
ครับลุงสาม
เดี๋ยวข้า ต้องไปรับไอ้ตัวเจ้าหนูนั่นมาก่อน
เดี๋ยวให้น้องพักอยู่ที่นั่นก่อนก็ได้มั้งครับลุงสามแล้วก็ค่อยไปรับมา เพราะว่านี่ก็เริ่มจะค่ำแล้วอะครับ
ได้ เดี๋ยวไปรับพรุ่งนี้ก็ได้
อันนี้ลุงสามก็จะเดินทางกลับแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วขอบใจเองมากนะ
ครับไม่เป็นไรครับลุงสาม
มาเป็นเพื่อนข้า ไม่งั้นข้าแย่แน่ๆเลย
ลุงสามก็กางไม่เป็นนะครับ ผมก็ขึ้นมาช่วยแกนะ แล้วก็ได้คุยเรื่องอดีตกับแกคือแกเนี่ยรู้จักอาจารย์ศิลป์นะครับ ก็ เคยเป็นแบบคล้ายๆพี่น้องที่ร่วมฝึกด้วยกัน
พี่สินนี่แหละ ข้าเลยลูกข้า ข้าตามชื่อมัน
อ๋อครับ
ข้าตั้งชื่อลูกเหมือนพี่สิน เป็นรุ่นพี่ที่ข้านับถือ
อ๋ออาจารย์ศิลป์นี่อาจารย์ลุงสามนับถือมากๆเลยใช่ไหมครับ
เป็นรุ่นพี่ข้าเลยแหละ เดี๋ยวหาวันว่างๆ ไปหาพี่สินสักหน่อย
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะได้บอกอาจารย์ศิลป์ครับ ก็
เป็นอาจารย์เองหรือ
ใช่ครับ ผมเคยเดินทางกับแกครับ แกวิชาก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับลุงสาม
ถือว่าเองเจออาจารย์ดีแล้ว
ผมก็นับลุงสามก็เหมือนอาจารย์ผมนะครับ แบบคนที่คอยช่วยเหลือผมด้วย ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะทุกคนคือมาช่วยลุงสาม แล้วก็จะพาน้องเนี่ยขึ้นมาอยู่นี่นะลูกเสือเมฆนะครับ มาอยู่ที่ปลอดภัยกว่าเดิม แล้วก็ถังน้ำมันนี้คือถังเก่ามาก แล้วเป็นเอกลักษณ์ที่เราเนี่ยจะจำทางจำได้ ก็เดี๋ยวผมกับลุงสามก็ขอตัวเดินทางกลับก่อนนะครับ
ถ้าคนอื่นมาไม่เจอนะเต็นท์แบบนี้
อ๋อไม่เจอใช่ไหมครับ
ข้าปิดไว้หมดแล้ว จะเห็นแค่แทงน้ำนี่
ลุงสามปิดป่านะ ถ้าคนภายนอกมาคือจะไม่เจอเด็ดขาด จะเจอแค่แทงน้ำเนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัวเดินทางกลับก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจผมและลุงสามด้วยนะ และอาจารย์สิงห์ด้วย